สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเมนูคำสั่งในตัว iphone ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลใน iphone ของเรา ในกรณีที่เราทำ iphone ตกหรือโดนขโมยไป ถ้าเราได้ตั้งค่าคำสั่งนี้แล้ว จะช่วยให้ข้อมูลสำคัญของเรามีความปลอดภัย สำหรับคำสั่งที่ผมพูดถึงนี้ก็คือคำสั่งลบข้อมูลใน iphone ในกรณีที่มีคนพยายามใส่รหัสหน้าจอ แล้วใส่ผิดหลายครั้ง เมื่อครบกำหนดตามคำสั่ง ตัว iphone ก็จะทำการลบข้อมูล วิธีการตั้งค่าให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเมนู Face ID และรหัส ป้อนรหัสล็อกหน้าจอ จากนั้นเลื่อนหน้าจอขึ้นจนสุด เราจะเห็นเมนูลบข้อมูล ซึ่งถ้าเราเปิดใช้งานคำสั่งนี้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนพยายามใส่รหัสหน้าจอ แล้วใส่ผิดเกิน 10 ครั้ง ตัว iPhone ก็จะทำการลบข้อมูลเอง วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยไม่ให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลสำคัญที่อยู่ใน iPhone ของเราได้